ที่เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ2 วันที่แล้วก็คือครั้งนั้นที่ผมสลดใจที่สุดคือพันตำรวจโทจักริดวงศ์พรหมเมธรองผู้กำกับปราบปรามสภ.ลือเสาะนราธิวาสที่ เป็นผู้ที่เสียสละจริงๆเสียสละตำแหน่งในกรุงเทพที่ดีๆเข้าไปทางใต้นี่ต้องไปยกเป็นตัวอย่างท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญไปร่วมพระราชทานเพลิงศพไปให้กำลังใจครอบครัวซึ่งผมก็ไปด้วยสลดใจมากแล้วก็เราต้องให้กำลังใจท่านเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือเหตุการณ์ผ่านมาที่เจรจา3 ครั้งก็ไม่ได้หยุดเลย นะครับกลับรุนแรงยังเพิ่มขึ้นอีกยังพี่ยักษ์จะฝากอะไรไหมในท้ายรายการนี้จะฝากอะไรไหมครับ
ผมอยากจะนะครับ ขอ ฝากจริงๆนะครับฝากจริงๆเลยว่า อย่าทำเรื่องศาลจังหวัดภาคใต้เป็นเรื่องการเมืองเลยครับ มันเป็นเรื่องที่คุณใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมาย นะครับแล้วก็ การเมืองเนี่ยไม่ใช่การเมืองที่การเอาศพคนมาตั้งแล้วก็ฆ่าแล้วก็วางระเบิด แล้วก็บอกอยากจะได้อย่างนี้ตามที่คุณนึกฝัน ผมอยากจะฝากนะครับว่า รัฐบาล ถ้าไม่มีความ ปรารถนาดีต่อคนเสียชีวิตกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเสียสละอย่างที่คุณสุนทินว่าแล้วเนี่ยนะครับทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานไม่ว่าเป็นครู นะครับอยู่ในพื้นที่ ทุกฝ่ายที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐดูแลประชาชนภาคใต้ คุณกำลังสร้างบาป อย่างหา ที่ยึดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาฝากชีวิตไว้ว่าคุณคืออำนาจรัฐที่คุ้มครองเขา คุณต้องหยุดยั้งเหตุการณ์ความไม่สงบภาคใต้นี้ให้ได้โดยใช้กฎหมาย และการดำเนินนโยบายที่ถูกต้องเรื่องมวลชนชัดเจน ขอให้บังคับใช้นะครับเหมือนอย่างอเมริกาให้ได้นะครับ คน3คน นะครับก่อเหตุเขาสั่งปิดเมืองทั้งเมืองนะครับใหญ่กว่าเราอีกปิดทั้งเมืองและคนให้ความร่วมมือหมดไม่มีใครบ่นต้องคำว่าคือริดรอนเสรีภาพ เขายังเอาจนได้นะครับอยากจะฝากนี้ครับว่าถ้าอยากจะเป็นนะครับนานาประเทศและที่ต่อไปยังเข้าอาเซียนอีกแล้วนะฮะ ก็ทำอย่างให้สากลจริงๆครับ เอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง รักษาชีวิตเสรีภาพและความคุ้มครองให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ รัฐบาลต้องทำครับ
ครับนี่คือมุมมองของหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรวุฒิซึ่งหรือพี่ช้างเราผู้ดำเนินรายการร่วมกับผมให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยกับกลุ่ม BRN ว่าเป็นอย่างไรบ้างและความรุนแรงทำไมเพิ่งไม่ลดเพราะอะไรเหตุผลต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้ต้องรายการตามหาความจริงต้องขอบคุณพี่ช้างอย่างมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพบกันสักครู่มาพบในช่วงที่2ของรายการกับกิจกรรมดีๆครับสักครู่ครับ
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผลิตภัณฑ์สวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจ จะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สตาร์ซันชายผงาดรับ AEC เต็มสูบ ส่งคาร่าพลัสและสินค้าอีกหลายแบรนด์ ตีกินตลาดอาเซียนทุกพื้นที่ 4 พันธมิตรผนึกกำลัง เจาะกำแพงขายตรงจีน กระแสปรับ CEO ประกันร้อนฉ่า AIA ผ่าตัดยกเครื่องครั้งใหญ่ เปิดซิงสมาคมขายตรงใหม่ TDNA ประกาศนโยบายเร่งด่วนมุ่งชำแหละแก้กฎหมาย ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง ห่วงบุคลากรขาดกระทบขยายสาขา มิลกี้เวย์เน็ตเวิร์กอหังกา ใช้ใบละพันฟาดหัวสื่อขายตรง ตลาดรถนำเข้าพังพินาศ DSI สั่งกวาดล้างทั่วประเทศ วัวแดงสบช่องรุกตลาดนมเปรี้ยว ดันโยเกิร์ต UST ถีบตัวทิ้งคู่แข่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สตาร์ซันชายผงาดรับ AEC เต็มสูบ ส่งคาร่าพลัสและสินค้าอีกหลายแบรนด์ ตีกินตลาดอาเซียนทุกพื้นที่ 4 พันธมิตรผนึกกำลัง เจาะกำแพงขายตรงจีน กระแสปรับ CEO ประกันร้อนฉ่า AIA ผ่าตัดยกเครื่องครั้งใหญ่ เปิดซิงสมาคมขายตรงใหม่ TDNA ประกาศนโยบายเร่งด่วนมุ่งชำแหละแก้กฎหมาย ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง ห่วงบุคลากรขาดกระทบขยายสาขา มิลกี้เวย์เน็ตเวิร์กอหังกา ใช้ใบละพันฟาดหัวสื่อขายตรง ตลาดรถนำเข้าพังพินาศ DSI สั่งกวาดล้างทั่วประเทศ หัวแดงสบช่องรุกตลาดนมเปรี้ยว ดันโยเกิร์ต UST ถีบตัวทิ้งคู่แข่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
ท่านผู้ชมครับมาพบในช่วงที่ 2 ของรายการตามหาความจริง วันนี้รายการตามหาความจริงจะไปยกย่องอีกครั้งหนึ่งยกย่องคนที่ดีจริง ๆ ที่ทำงานเพื่อสังคมที่เสียสละ และทำโดยไม่ได้หวังอะไรด้วยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนทำอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะครับ แต่ครั้งล่าสุดนี่ท่าน คุณณรงค์สุทธิสัมพัฒน์และดรสุริมาศสุทธิสัมพัฒน์เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างและคณะได้สร้าง ศาลาอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยราชจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณวัดมหาธาตุโดยการมอบอาคารนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว รายการตามหาความจริงไปเสาะแสวงหาไปดูกิจกรรมภาพบรรยากาศในวันนั้น ดังนั้นทุกคนคนไทยทั่วประเทศขอให้ร่วมกันยกย่องคนดีที่เขาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและก็ถวายศาลาโชติกะวิทยาลัยไปชมภาพบรรยากาศเลยครับเชิญครับ
ถ้าหมู่ใดมีความพร้อมเพรียงกัน ในหมู่นั้นเจริญเพลิดเพลินผล ให้เกิดสุขสมหมายคลายกังวล เพราะทุกคนสามัคคีดีต่อกัน วันนี้เรามีความปรีเปรมเกษมสำราญปิติสมนัตในกุศลยิ่งนัก เพราะทางเจ้าภาพปรารภในการบูรณะอาคารแห่งนี้ จึงเป็นเหตุให้เรามีโอกาสที่จะมาร่วมประกอบในการสร้างกุศลคุณงามความดีแห่งนี้ ท่านสาธุชนครับก่อนอื่นกับผมขอกราบ รบกวนในการที่จะเรียนกำหนดการในเวลาในวันนี้ การกำหนดการพิธีการเปิดป้ายอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและฉลองอาคารโรงเรียนธรรมมหาธาตุวิทยาลัย
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมสุธี อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างสูง ดิฉันดร.สุริมาสุทธิสัมพัฒน์ กรรมการบริหารอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และอุปนายกของสมาคมแห่ง พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในนามของผู้แทนศิษยานุศิษย์ และนักศึกษาอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราช วิทยาลัยและฉลองอาคารโรงเรียนธรรมมหาธาตุวิทยาลัยในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตกราบนมัสการถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของพิธีเปิดป้ายในครั้งนี้โดยสังเขปดังนี้ อาคารโรงเรียนธรรมมหาธาตุวิทยาลัย หรืออภิธรรมโชติกะวิทยาลัยได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2465 ซึ่งสร้างมาเป็นเวลา 91 ปีแล้วเพื่อใช้สอนธรรมะ บาลีและเคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าของเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เพ็งเขมจารี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 เป็นที่เรียนของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และเมื่อปีพุทธศักราช 2494 พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระพิมลธรรม สังฆมนตรีว่าการองค์การปกครอง นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เดินทางไปดูกิจการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศพม่า ได้เห็นการศึกษาพระอภิธรรมในประเทศพม่าอย่างแพร่หลาย ซึ่งในสมัยนั้นการศึกษาพระอภิธรรมในประเทศไทยยังไม่มี จึงได้ติดต่อรัฐบาลประเทศพม่า และขออาราธนาพระสัทธรรม โชติกะธรรมาจริยะ พระเถระผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านพระอภิธรรมปิฎกจากประเทศพม่า มาดำเนินการเปิดการศึกษาพระอภิธรรมปิฎกครั้งแรก ที่วัดระฆัง โฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ต่อมาเมื่อ ปีพุทธศักราช 2511 ได้ก่อตั้งอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยขึ้น ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร โดยใช้ระเบียงโบสถ์เป็นที่ศึกษาเล่าเรียน พระอภิธรรม ซึ่งอยู่ในพระสังฆราชูปถัมภ์สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานอำนวยการจัดการศึกษา โดยได้รับความอุปถัมภ์จากมูลนิธิสัทธรรมโชติกะ และผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2524 จึงย้ายมาใช้อาคารโรงเรียนธรรมมหาธาตุวิทยาลัย หรืออาคาร อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ให้ชื่อว่าอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว